แล้วครับ เป็นไงบ้างครับไมค์คุณภาพนี้ นี่ผม setting มาตั้ง ยี่สิบกว่านาทีแล้วเนี่ย ครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งเดี๋ยวผมเซตตั้ง setting ใหม่เนี่ย อะเป็นไงบ้างครับคุณภาพไมค์ นี่ผมพลังแห่งการ setting นะไมค์ที่แท้จริงจะเป็นไมค์ประมาณนี้ เปิดให้ดูนะ เป็นไงไมค์ที่แท้จริง ผมตั้งค่าผ่าน Americase บอกว่าเอ๊ะมันใช้งานไม่ได้มันต้องไปตั้งค่า นี่ก่อน ในซาว ในนี้ก่อน ใช้งานได้ Advanced เนี่ย ประมาณเนี้ย ใช้งานได้ โอเค ก็ผมมาโชว์ให้นี่แหละ สรุปคือ ไมค์พร้อมแล้ว แต่กล้องไม่พร้อม นะครับกล้องมันรอบเป็นนี้ กล้องมาดู มา กล้องมันเป็นฝ้าๆกล้องไม่พร้อมนะครับ ก็โอเคเรียบร้อย นะ ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวมาโชว์ให้ดู ประมาณนี้แหละ